เมื่อคืนน้องโมนาไม่สบายนะจ๊ะพี่น้อง พาเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ตี 1 เลยจ้ะพี่น้องจ้า อาหารเป็นพิษนะคะ อาหารเป็นพิษ อ้วกแตก อาเจียน ก็คือร่างกายไม่รับยา ก็คือกินยาเข้าไปก็ฮาก น้ำก็กินบ่ได้ ฮากออกหมดเลยนะจ๊ะพี่น้อง อ้วกออกหมดเลยนะ แล้วก็คือไปฮอดโรงพยาบาลหมอก็ตรวจเนาะ เพิ่นก็ว่า เออ ไม่ไหวนะ ต้องรีบเข้าน้ำเกลือด่วน แล้วก็ให้ยาทางน้ำเกลือน่ะนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าก็คือเด็กเหมือนไม่ไหวแล้ว ไม่มีแรง ไอชาก็เครียดมากเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าย้านลูกไห้ ย้านลูกดิ้นน่ะนะ ตอนเขาเจาะน่ะ ตอนเขาฉีดเข้าเข็มน้ำเกลือนะพี่น้อง ก็ดีมากเลย น้องโมนาไม่ร้องไห้เลยจ้ะพี่น้องจ้า บอกว่าให้ปิดตาไว้ บ่ให้เบิ่ง แล้วก็บอกว่า เออ งั้นก็นอน นอนพักผ่อน ไม่ยอมนอนเลยนะคะ จะนั่งกับป๊าป๊านะคะ ก็คุยกับป๊าป๊าทั้งคืนเลยนะคะ จนเข้าน้ำเกลือจนแล้ว จนกลับมาฮอดบ้าน <laughs> ก็ยังคุยบ่แล้วนะคะ จนแบบว่าเผลอหลับไปเอง ตอนนี้นะคะ เช้ามาก็ดีขึ้นหน่อยนะคะพี่น้อง ก็กินข้าวได้นิดนึงแล้วก็นอน